งานวันเด็กแห่งชาติค่ะคุณผู้ชมเตรียมพร้อมที่จะไปงานวันเด็กแห่งชาติที่ไหนกันบ้างส่วนที่จังหวัดลำพูนค่ะเขามีการเปิดงานวันเด็กแห่งชาติให้กับน้องๆเด็กพิการได้เรียนรู้และแสดงออกในความสามารถอย่างมีความสุขค่ะ นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้เปิดงานวันเด็กแห่งชาติที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำพูนตำบลต้นธงอำเภอเมืองลำพูนโดยให้ความสำคัญกับเด็กพิการได้เข้าร่วมกิจกรรมเสริมประสบการณ์โดยกระบวนการการพัฒนาแบบองค์รวมทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมจิตใจสติปัญญาและจิตวิญญาณค่ะเพื่อให้ผู้เรียนนั้นมีความสุขสนุกสนานกับการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพซึ่งทางน้องๆก็ได้แสดงความสามารถบนเวทีและรับมอบของขวัญของรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้กล่าวนะครับว่ากิจกรรมวันเด็กที่จัดขึ้นครับเพื่อสนับสนุนเสริมทักษะของเด็กพิการในด้านต่างๆครับเพื่อให้เติบโตไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมในอนาคตและมุ่งให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการรวมถึงการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนเพื่อให้เด็กได้รู้จักหน้าที่ของตนและอยู่ในระเบียบวินัยอันดีครับ